ไมกี้น่าจะแบบว่าผ่านๆกันมาสองสามงานค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้พบปะกันกับงานนี้
เคมีตึงมากเลยนะ
สุดๆเหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
อันนี้คือมีการแบบเตรียมมุกกันไหมหรือแบบอันนี้คือสดเลยไว้
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยมีสิ่งที่เราพยายามที่จะทำไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นบอกว่ามาไมกี้โพสต์เขานี่ joy มากค่ะเจ็บคอ เจ็บคอมา
เออ
แล้วความแบบ mega sale เนาะของ
โมกาเมกาเซล
GrabFood ค่ะเราก็เลยเล่นใหญ่เลยเต็มที่เลย
ใช่แล้วก็เต็มที่ ที่สุด
ปกติเราแบบว่าใช้บริการสั่งอะไรแบบบ่อยๆไหมคะ
อุ้ยกับ Grab ใช่ไหมคะ กล้อง GrabFood หรือว่า Grab ทั้งหมด ได้อ่ะ food อ่ะ food ก่อนเอา
GrabFood
GrabFood สั่งตื่นมานะคะนี่กด healthy food เออแล้วก็ทาน green tea มัทฉะชาเขียวยามเช้า
เอออันนี้คือเมนูที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
เมนูประจำของเรา
ต้อง
เมนูถูกต้องถูกต้อง
เลย
search เลยข้าวไก่อะไรก็ได้ไก่ไก่เอาโปรตีนเยอะแล้วก็แบบสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พอมาเจองานวันนี้ตาวาวกันเพราะว่าแบบโอ้ย
โค้ดส่วนลด
ฉ่ำๆ
คือ
เยอะมาก
ปัง
คือช่วงเนี้ยคือจะบอกว่าไอ้ mega sale อ่ะเขา วันเนี้ยคือเปิดตัวอะไรใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่ามีมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าหนูใช้หูกดชำเลยมัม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 คนงำ
ๆเอออ่ะพูดถึงวันนี้บ้างบรรยากาศเป็นไงบ้างคะชอบไหม
ค่ะ
รวม
จอยไหมเรา
ตลกมากค่ะเหมือนไม่ได้มาทำงานอ่ะอันเนี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนมาเจอเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นคนประเภทใกล้ๆกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่า สนุกมากๆแบบว่า enjoy อะไรเงี้ยค่ะเล่นเกมก็สนุกทำอะไรก็สนุกก็คือไปร้องเพลงสอบเป็นไซโอ้เหนื่อยสนุกมาก
คืออย่างกับไมกี้เนี่ยเรายังได้เจอผ่านๆนะอย่างอาเจมินายกับโฟร์เราได้เจอกันก่อนอันนี้ไหม
เจมีไนน์กับโฟร์ทเคยเจอกันงานโค้ชค่ะแล้วก็เหมือนเป็นบ้านบอลก็เล่นเล่นเละกันเลยใช่
เขาบอกเขาดีใจมากที่ร้องเพลงกับศิลปินโคเชล่า
เขาดีใจมากได้แบบโคชล่า
จะบ้าตายอะ พูดอะไรกันผมฝากอะไรกันไว้เนี่ย ก็ดีใจค่ะที่ว่าได้ร้องเพลงกับพี่เขาพี่เขาเป็นดาราใหญ่กันเออ
เออ
แล้วกับปีนี้เป็นยังไงแบบว่า โคเชล่าของเราแบบว่างานใหญ่ๆที่อินเตอร์ตอนนี้คือมันแบบเริ่มเยอะขึ้น
ค่ะ
ยังปัง
แล้ว
ก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามีต่อได้อีกอ่า Hi I can work abroad thank you international อย่างเงี้ยคุณก็ว่าเขาบ้าง
เอ๊ะอันนี้คือแบบเราแบบรัวๆเลยนะคะจากต้นปีเอ้ยจากปีนี้ถึงปีหน้า
ก็พอมีโปรเจกต์ดีมแกลด้วยแล้วก็จะมาเพิ่มโฟกัสตรงนี้ด้วยแล้วก็พาทางฟ้าฟ้าแล้วก็แกลชนี้เราเพิ่งไป ฮ่องกงมาอะไรเงี้ยเพิ่งไปCambodia มาอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
มัน happy ไหมที่แบบว่าแฟนต่างประเทศร้องเพลงเราได้
ใช่ดีใจมากอย่างล่าสุดที่ Cambodia ก็เป็นงาน Grab เหมือนกันแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาร้องเพลงหนูได้แบบทุกคำอะไรเงี้ยค่ะจนแบบโอ้ดีใจมากๆเลย
แล้วอย่างนี้คือแบบออกงานรัวๆเราต้องรักษาสุขภาพเส้นเสียง
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างวันนี้นะคะออกวันเดียวนะคะเส้นเสียงหายไปแล้วนะคะ
ใช้ไปจนหมดโควต้าถึงสิ้นปี
ต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยเราบอกใช่ ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนี่คือหนักมากเลยนะมิลลี
เออต้มยำกุ้งนี่หนังจริงอะ
ขออภัยต่อสังคมนะคะมิลลีทราบว่าพี่จาพนมเล่นแต่ไม่ทราบว่าชื่อเรื่องชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยขออภัยคุณไนกี้ด้วยเธอทำเต็มที่แล้วเธอ
อื ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาร่วมงานกันอีก
ได้ค่ะร่วมงานกันอีกแน่นอนค่ะสนุกมากก็GrabFood มีอะไรแบบนี้อีกก็สี่คนหนูขายเป็นแพ็คได้เลยนะคะหนูรับรองสนุกแน่นอนค่ะ
โอเคอ่ะหลังจากนี้จะแฟนๆจะได้ติดตามผลงานอะไรของมิลลิบ้าง
ตอนนี้นะคะกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่ของตัวเองอยู่ ซึ่งปีหน้าหนูบอกมาทุกๆสัมภาษณ์ว่าทุกคนจะเบื่อหน้าหนู
อืม
แน่นอนแบบว่าเบื่อกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ มีอะไรเจ๋งๆ สนุกๆ ให้ทุกคนติดฟังแน่นอนค่ะ
อ่ะอีกนิดนึงพี่ลีบอกแฟนๆที่ไปถามถ่ายว่ามิลลี่กับพี่เจอะไรเงี้ยที่แบบรูปในนั้นคืออะไรตอนนั้น เจพาร์ทเจพาร์ท
อ๋อเจพาคุณเจ
เออ
อันไหนคะที่หนูใช่ค่ะ
ใช่ใช่ที่เราไปตอบแฟนคลับเรา
คือ งี้คือหนูอ่ะให้กระจกมันหนูจะมีแบบเป็นแบบ souvenir จากทางมิลลีเองก็เป็นแบบว่าเป็นกระจกพับแล้วก็เป็นรูปมิลลีน่าแบบ
อ่า
นี้แล้วก็แบบว่าเซลฟี่เอาไว้ให้คุณดีเจสเนกไปด้วยแล้วก็หลาย
อ่า
ๆ ท่านก็เคย โดนอันนี้ก็มิลลีทำอะไรต่อสังคมมิลลีให้กระจกนะคะเป็นหน้าหนูเอง
ตอนนี้เราเพื่อนเยอะมากเลยนะ
<laughs>
โอ้
ดีใจค่ะ
ใช่ไหมเรา connection เราแบบฉ่ำมาก
ใช่แต่ว่าเริ่มเป็นพี่คนแล้วอันเนี้ยเครียดจริงอันเนี้ยเครียดมากเฮ้ย เฮ้ยแก่แล้วเหรอ
มีแบบ การคู่มือกันเป็นพี่คน101แล้วตอนเนี้ย
คือทำตัวให้ไม่เป็นพี่ที่สุด
อ่า
ซึ่งเป็นอยู่แล้วเราเป็นความเละเราลาลาแบลเราแบลแบลอยู่แล้วเขา ก็ทุกคนก็เละไปด้วยกัน happy ค่ะทุกคนสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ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 
มิลลี่ insert
โอเคค่ะ ค่ะ เลยนะคะโอเค
โอเคค่ะ
ซ้ายหน่อยนะคะ